แบายดีพ่อแม่พี่น้องที่มองถุกบอลที่เข้ามาลำบึงในช่วง่งเจโบนะพี่น้องนี่ก็รีวิวหองหองพิเศษพี่น้องหองพิเศษหองพิเศษขึ้นรหาสิบพันกีบพี่น้องก็ประมาณว่าขึ้นละล่อยหาชิบเนาะหาสิบพันกับประมาณขึ้นหาล่อเออ่อยหาชิบบาทพี่น้องเ้ยมีเผล่มเลยก็แอ้ก็ ประมาณนี้นะพี่น้องคือละลายหาสิบบาทห้องกระบอได้รู้ร้านะพี่น้องขาห้องกระบอกเพิ่นเต็นตอนนี้ก็พอกับลูกก็สซี่อันนี้ก็คือพะหอมมาแตยเฮือนเนะพี่น้อง อันนั้นกับพ่อหอมมาแต่เขื่อนผงผอนคือมาตะเขื่อนสื่อแต่ข้องลูกข้องใส่ตอนครัวอหไตอนในช้อนพ่อลูกกำลังสีกินเข่าโอ้ยหมอน้ำห่อนกับบะมีลืมสื่อแนวหลังจานเนาะกระสือปลามากินปิ่งปลากับเสียแหงกับน้ำพริกพี่น้องน้ำพริกแมงดาเนี่ยน้ำพริกอันนั้นใน แับยัง่งเมงดาอันนี้จะนำผิกะปริมาโรงพยาบาลน,นคือสื่อคลองทุกอย่างเนาะพี่น้องสื่อคลองทุกอย่างเพราะว่าเขาบริเตรียมการมาบใชิมานอนโรงพยาบาลเนาะแต่พอดีหมอว่าพอเสียเลือดลาย บบเป็นเป็นแป๊บเดียวแบบกระทันหันพี่น้องเอ้ยเป็นเป็นวิ่งเป็นวินตามอิดนะเป็นวิ่งเป็นวินแล้วก็ตอนประมาณสามทุ่มสามทุ่มตอนกลางคืนคือบ่คยเห็นคือบ่คยเห็นจะเป็นในไรจะเถื่อหากระเลือราะเถื่อจะมีจะถ่ายกระเราะท่สุด ไม่เคยเห็นแล้วนี่จะเคอเห็นครั้งแรกจะมีจะถ่ายไปเลื่อยตอนสามถุ่มเจโบไปอาบน้ำไปอาบน้ำเลยเข้าก็ใส่เสื้อนะเดี๋ยวได้ยินเสียงผ่อข้างโอ้ยเดี๋ยวก็เลยเอิ้นลงไปใส่ผอนอนอยู่ตารางวะนอนอยู่ข้างล่างวะเป็นยังพอพอต่อว่าเป็นวินเป็นวินก็เลยใส่เสื้อย้างมาแล้วแล้วเจโบก็ใส่เสื้อ้าต่อยินเสียงผึ่ข้างอีกบาดสอง ข้างบักแห้งนี่พี่น้องได้ย <hhhh> ินเสียงเสียงอวกจากสองเถื่อเจโมกแลนลงไปแลนใส่เส้าแล้วเจโมกแลนลงไปห้าพอแลนลงไปเปิดไฟขึ้นพี่น้องเอ้ยหลังจากเปิดไฟขึ้นปั๊บเห็นเลือดแดงหงุมพี่น้องเอ้ยเต็มบออยู่บนนอนมีแต่เลือดแดงอยู่ บริมีเขามีหน้ามีตะเลือดแดงหงอยอยู่กัะที่โบก็ไปจักแนวเห็ดทั้งสันทั้งเส้นเกือบสอกตายตกใจคิดว่าพอเป็นยังอ้วกออกทั้งทั้งปากทั้งดังมีตะเลือดแล้ววันนี้ก็โทรตามกันมาเบิ่งอืกกรถึกอน,น้องน้องพี่น้องคืนหอดบร่ได้รับได้นอนเผากันยั่งมืดคืนพี่น้องเอ้ย อันพายุ่งกันเข่าของนา้าไปสื่อแพมเพิร์มาใส่ให้พายุ่งเข่าของนา้าก้อหนหยาดบัดคำน้ำน้ำไปเนาะถ่ายออกมากับมีแต่เลือดบอไมยังมีแต่เลือดไหลโจกโจกคือเทนามนี่พี่นอเงเลยแดงเหมือคือเลือดเลือดลุวนๆไหลเลย,ลย,เลยบอีมยังอุบอกก็มีแต่เลือดก็เลยตกใจแห้งเห็นยังกับบอถือ เอามอนให้พ่อไก่ที่ลุงเอาเอามอนขึ้นมาใส่ขาแล้วนะ่อเราไก่แขนเราสบายสบายเอาเอามอนขึ้นมาแปะใส่ขาแล้วนะ่อลุง<อ>ให้เราไก่แขนสบายสบายไปผับแขนยังหน่อยอันนับบ้นบ่ไรอีกเด้ ก็เฝ้ากันมือคืนไม่ได้รับได้นอนพี่น้องเอ้ยหนีมันหนึ่งกับปวดท้องพอสจบโบปวดท้อง้าขา้าห้องน้าแบบนี้ก็ล่อให้มันสว่างเพิ่นกับยักษมาก้องบ้านพอพอจมโบนะเพิ่นหมักวินหัววินเป็นวิ่งเป็นวินบ่มักขี่รถแต่ว่าลุกับพามาพี่น้องเพื่อว่าความปลอดภัยของพอว่ามันอยู่เพื่อนกับ บ่แมนแพทย์แมนหมอเนาะเฮากับบ่จักแนวสีเห็ดจักแนวสีเบิ้งก็ได้แต่เบิ้งซื่อผ้ออออออามาหาหมอกับบ่ได้ขิดว่าสิได้นอนโรงพยาบาลแต่หมอเพิ่นว่าขาดเลือดเลือดเลือดีสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะพี่เนาะสดสุดคนที่สะวันแห่งเลือดอะไรกับสิบเจ็ดสิบเจ็ดตอนไปสวรรค์หลบก่อนนะกระถายจนเป็นเลือดจนเลือดแเบิดเบื่อไทย เดี๋ยวก็ไม่ได้ใเลือดมันก็มากพรติบบันช้าติมันก็คือมาพอกมามันก็สดมานี่บันนี้เลยเลือดมาตกอีกนิดช่วงอันที่เป็นคืนมันคนเขาสมบูรณ์แข็งแรงไว้มันก็เพราะเราเลือดมันก็เพราะมันมาข้าวกินข้าวกินอาหารได้เนาะมะพร้าวมาอืกลุ่งยุ่งยุ่งลุ่งตัวพวกใหญ่ยุ่งลายอ่า คือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะเหาะถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศเดี๋ยวสีคล้ายเขาเคียวบอกเป็นยังเนาะคลายเขาเคียวใส่ยังก็บอกบอมี่กับบมี่หแล้วเห็นในในพัชอยากเป็นเนาะ ບໍ່ມີກະເຮັດໄດ້ແນ່ລະຮັກຊາໄປສໍາເຮົາມີນີ້ແຫຼະຕະຄາຜູ້ທຸກກວ່າເຮົາກະຍັງມີເນາະຊຸຊຸກິນໄປມີເຮືອມີແຮງເຈົ້າກະຊ້າໄວໆເມື່ອເຮືອນແສະບດພີນອງແຫເຈົ້າມີຕ່ວສນອງ มันขวาเธอสงสาร่อใเญ่แย่งพี่น้องเอ้ยพอกำลังใจให้่อใเญ่แยรงลดร่วในเด้พี่น้องนาสงสารมันเมื่อไหรจะซื้อผูกสา้ทพกดอกดูตั้งแจ้งขอค้ามาขวักไขนสิ้นต่อจ้าการในเวรนิจจะสาบอันสาบนีก็ดีหมอนมีบาปมีเวร หายคิดหายขาดหายเนี่ยล mm ูก hmm ค้าว่าองค์คือบ่เทอีกเพราะเอาอีกบ่ขาวนําเพาะเมื่อเมื่อไรเมื่อนอนในในห็องพิเศษนี่ก็ของทุกอย่างนี่ก็ซื้อเองหมดพี่น้องเอ้ยมตมอนมูหัวก็ยังบ่มีพี่น้องาเจ้ามีให้แค่เตียงัดลมแล้วก็เอบ่ได้มีหยังให้เนาะอันนี้ของาเจ้า เป็นผ้าปูนึ่งก็คือเจโบมาแต่เฮืนอนเนาะของพ่อเจโบแบบบ่มีอยังเลยเราต้องซื้อมาใส่เองเอาเข้ามาหดจ่อทำในเว้นเป็นแก้ว,วตัวได้แสบลง,งเกินไว้นเนี่ยดุซ่าดุซ่าเกลียศาศาศากดุซสาดนี่ก็ดีหายจากโรคไข้ไข้เก็บหายจากโรคแย่ข้าที่เป็นถอทไอ่ใส่ไ<อ>ม่เหนือ่อขี้หายว่านไม้คืนมเมื่อ,อไร เป hey, he ็นค mm? okay. ือลูกว่าเจ้าตัวได้แซ่บ2อันหึอือันนี้บ่ค like ่บ่มามือนี้ก um. ็เสียชีวิต2รายนานี่เด็กน้อยกับผู้ใหญ่อายุ40ปีเนาะเด็กน้อยจะว่าจากปี8 9ปีอยี่เนาะต่สงสารบอันนึงนั้นสิ ประมาณของสิบปลายปีหรือว่าสั่อีกปีกันไหนเสียใจม่่่นพูดดิมอสผู้เสียชีวิตนะเสียขางหอบหอนหอนสั่งปลาไปปีพูดดิมอสอ่ะประมาณสัอีกปีห้าเบิ่งประมาณเเก้าเ่อ้ยตาชงสารเนาะโอ้ยผู้หนึ่งก็ใส่ติ่งแตกตายผ่าใส่ติ่งแล้วใส่ติ่งแตกมาบริหารการเนาะ เสียชีวิตก่อนเออถ้าสงสารก็จะโอ้ยก็ตีแตกนี่คือตายเนาะอืตายแล้วว่าอกใติงแตกบ่ตายเนาะพ่ออยู่อยู่อยู่ประเทศขนมให้พ่อกินได้น่ะลุงเอาอีกห่อนึงมัน่บ่กคนยูบ่ทานไม้ดิแอเปิ้กินลงไปมัน่ถึงจะบ่เยเปอพ่อบ่ซะ ส่ก so okay, nope. ินจิง okay. สั่ําที่ต้องข้าต้องการใช่ไเป็นข้าวข้าหนึ่งเน่กินกัดเอาส่เดียวถ้นเาอยากากมันไูกไมู่จักเขาอยากเองะแล้วก็กินกินเลยถ้ากินไลนะ่ันีมนหลงกกิน้มันจะตื้อืนนดเนี่ยข้ามเจรือไลยโอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้กัก็จ้าเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเมื่อ ขอบคุณทุกหมองทุกบอลที่เขามารับึงอรับชมพอกกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องฉันดี